<coughs> เมียที่ว่าแน่นะฮะก็ยังต้องแพ้กับเพศคือจริงๆแล้วผมได้ชุดสีแดงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เราจะมาชุดสีขาวอีกสักอันหนึ่ง สุ่มไปเรื่อยๆได้แล้วระหว่างที่สุ่มไปนะตอนนี้ก็คือ Free Fire eSport ได้ไหมเขาได้คัดเลือกนะทุกคนก็อย่าลืมไปช่วยเขาโหวตหน่อยละกันนะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังมีกระทะมาขายด้วยนะราคาแค่ 1,000 เพชรเท่านั้นนะฮะก็อย่าลืมไปช็อปกันละกันนะจ๊ะแล้วก็มีชุดนักฆ่านะครับผมจันทาสีเลือดมาวางใน EVO ให้ทุกคนสุ่มกันแล้วนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะครับผมมาพร้อมกับดาบคาตานะด้วยนะแล้วตอนนี้เราก็ได้ชุดสีขาวอีกหนึ่งชุดจัดไปโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ก็ลุยกันเลย มาแล้วหัวหน้าแก๊งไม่กลัวเมียบอกเลยงานนี้จะยิงให้เรียบนะฮะตอนนี้คนลงหอในกลางกันเพียบเลยว่ะใจเย็นดิมือพี่ยังสั่นดีดี เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาอยู่อะไรตรงนี้จ๊ะ
ใครๆก็รู้ว่าข้านี่ยืนหนึ่งเรื่องปืน
โอเคตอนนี้เราก็เก็บไปแล้ว1คิวนะบอกเลยว่าเราต้องเอาที่1ให้ได้นะผมเพราะว่าในเมื่อเราอุตส่าห์ไปเอาตังเบียร์มาเติมขนาดนี้แล้วนะบ้านะบายลุยให้อยู่ไหนจ๊ะ โอเคนั่นไงเจอแล้ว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  เนี่ยนะหนีพี่ไม่พ้นเลยหนู โอเคได้ใหญ่อีกกล่องอุ้ยของเพียบโอ้โหไอโมไอโม เพียบเลยว่ะแบบนี้สวยงาม เอ้ยเอ้ยอันแน่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนวัดอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมาดิยัง เดี๋ยวมาอุ้ยไม่ทะลุไอ้วอลไหมเนี่ยเฮ้ยมันต้องทะลุไอ้วอลดิมันไม่ทะลุนี่หว่าเนี่ยเฮ้ยทะลุดิไอ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิมาไอ้วอลไว้ก่อนมานะต่อยลมต่อยลมขมกิบจังวันนี้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมานะอยู่ไหนเออใจอ้าว
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
อยู่นี่เดี๋ยว ใจเย็นเย็นดีมา นี่ยิงหัวแม่ตีนก็ได้ เขาเรียกว่าลากหัวแม่ตีนไปยังหัว ตอนนี้เราก็จัดไปแล้ว3ตัวอย่างทั่วถึงนะครับผมนะซ่อมเกาะไปก่อน1เทหิวยาไปด้วยอีก1รอบแล้วอีกอย่างนะฮะใครที่เล่น Facebook นะก็ฝากแอด Facebook ผมมาได้ที่นุกเอ็นเน็กนะจ้ามาเป็นเพื่อนกันในเฟซเยอะๆเด้อตอนนี้เราก็อยู่ที่โกดังไอ้ปอกนะฮะทุกคนอาจจะไม่รู้จักไอ้ปอกเพราะว่าผมยังไม่รู้จักเลยนะแต่วันนี้เดินเข้ามาแล้วเจอคนอีกแล้วมา ไอ้โดนไป2นัด โอ้ยเขาหายไปไหนวะเนี่ยเอาเดี๋ยวเนี่ย จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอย่าไม่โดนเลยจริงดิโอ้โหบอลอิดดิดดีอะบุกอะไรวะเนี่ยโอ้โหยิงไม่โดนสักนัด
ไอ้ควาย
จ้าเอ๋อ้าว อ้าว หายเฉยในที่สุดเราก็หาเขาไม่เจอนะเราไม่รู้เหมือนกันว่าศพเขาไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะหรือว่านี่มันเป็นผี โอเคเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเหมือนมีคนเดินเหมือนมี
น้ำตาตกลงจุกกี่แก้วก็คงไม่พอจะฆ่าคนอย่างมึง
เอ้ยวัดเอาใหม่อีกรอบตาไม่กี้ไม่นับ โอเคตอนนี้เราอยู่23คนสุดท้ายแล้วเหมือนว่าตีเราจะเจอไหนน้องเอ้ยไม่ยิงน้องผมทำไมเล่าเอ้ย บอกแล้วอย่ายิงอย่ายิง
กูคนเดียวนี่เท่ากับหนึ่งกองร้อย
บอกเลยตอนนี้อย่าทำให้อารมณ์เสียไงพอดีอารมณ์เสียมาแล้วนะเมียไม่ชอบให้เติมเกมนะเอาไปเงินไปซื้อแต่เครื่องสำอางนะกงนาฬิกาแว่นตาตาก็มีอยู่2ตาแค่นั้นนะฮะเครื่องสำอางก็เยอะแยะมากมายทั้งหน้าก็มีอยู่แค่ใบเดียว ในแมตช์นี้ยังเหลืออีก20คนนะที่เราต้องเผชิญหน้า น่ากลัว บรรยากาศยามเย็นนี่มันน่าเต้นอย่างเลยนะ มาน้องๆพี่มาแล้วอยู่ไหนกันไอ้พวกมันอยู่ไหนบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ยิงให้ เอ้ยด้านหลังมีเปิดจุดอยู่ด้านหลังแน่จังหวะนี้มันต้องเจอผมหน่อยมันต้องเจอผมแล้วไอ้ตัวนี้อยู่ไหนจ้าออกมาหายตัวได้ไงนั่นไงมันอยู่ด้านหน้าผมมันอยู่ไหนมันอยู่ในดินหรือเนี่ยทำไมผมมองไม่เห็นมันเนี่ยเฮ้ย เอ้าสงสัยนี่เป็นบั๊กเราโดนหลอกแล้วน้องเรากำลังโดนยิงจังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วย น้องพี่มาแล้วรอพี่แป๊บตอนนี้อุ้ยมีรถมาด้วยว่ะโอ้โหรถเหยียบกับระเบิดแล้วเราโดนยิงด้านหลังไอ้บอกก่อนอุ้ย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  เจ็บโอ้ยวิ่งหนีก่อนดีกว่านะจังหวะนี้วิ่งไปอยู่กับน้องๆเขาเรียกว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวเราหิวยาไปก่อนเราไม่สู้ใครจนกว่าจะถึงนาทีสุดท้าย <laughs> เขาเรียกว่าตามน้องไปดีกว่านะ <laughs> เขาเรียกว่าเก่งไม่ต้องเยอะมีเพื่อนเก่งเยอะก็พอ <laughs> มานี่มานี่เขาเรียกว่ายิงแล้วหลบไงเขาเรียกว่ายิงแล้วซิกแซกนี่ไอ้หนูเดี๋ยวพี่สอน skill ยิงซิกแซกเอาเดี๋ยวหลังโดนยิงลิงโดนหลังยิงโอ้ยระเบิดมาอีกโอ้ยอะไรนักหนาวันนี้ ไม่มีใครให้ยิงแล้วไงครับเดี๋ยวพี่ขอกินยาแป๊บเดี๋ยวพี่จะจัดให้มาดิมาดิมาดิเอาเลยเหรอ เอาก็เอาวะมาอยู่ไหนอีกไหนอีกมาโอ้
โง่จริงเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ช่วยด้วยเอาให้สวยงามชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย พี่บอกแล้วไงพี่มันแมวเก้าชีวิตเห็นหูไหมนั่นนั่นนั่นดิกดิกดิกนี่ <laughs> มาเอาด้านล่างเนี่ย เอาลูกสองคอควง500 เมตร <laughs> มาหนูมาเดี๋ยวพี่เจาะไอ้วอยแล้วน้องยิงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เจาะแล้วน้องยิงมันสวยงามอารามแท้แล้วพี่ก็ซ้ำให้ด้วยคนดีกว่าพี่โลกนี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะน้องๆจ๋า โอเคฮะตอนนี้นะฮะตี้เราเหลือ3คนนะฮะเราเหลือแล้วก็ทั้งเกมมี7คนนะแสดงว่าเราต้องยิงอีก4คนแล้วนะผมเจอแล้วแล้วผมยิงไปโดนนัดเดียว
เลือดแทบหมดหลอด
ตั้งไอ้วอยโอ้ยโรงงานก็มาโรงไอ้วอยอยู่ไหนล่ะตัด กูไปตั้งกับระเบิดทำไม ไปตั้งกับระเบิดทำไมสวยงามมากน้องขอบใจมากด้านหลังมาตั้งให้แล้ว ใจเย็นก่อนได้ไหมอะขอเติมยาแป๊บดิโอ้ยอะไรโอ้โหเดือดมากนะฮะท้ายเกมแบบนี้เดือดปะเดือดปะโอ้ย M79 มาจะเอาจะมาไอ้น้องแตกน้องแตกใจเย็นจะ โดนวงบีบตายไม่เกี่ยวเลยนะ แต่เขาเอาชีวิตน้องเราไปด้วยนะตอนนี้ตีเราเหลือ2คนกับศัตรูอีก3คนแล้วจังหวะนี้เอาน้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปนะอยู่ด้วยกันไว้ก่อนนะโอเค ไอ้บอกก็ไม่มีแล้วกูเอาไงดีวะเนี่ยตอนนี้เหลือ2-2แล้วนะครับผมดูได้น้องน้องใจเย็นไอ้บอลอยู่นี่โอ้ยเกือบไม่ทัน ดีนะมือมันไวเหมือนกับเอว มาดิไอ้จ้าไอ้จูนี่เป็นไงล่ะจ้า เขาไม่ได้เรียกว่าหลานเขาเรียกวีรบุรุษนัดสุดท้าย
เขาไม่เรียกรัฐเขาเรียกวีรบุรุษนัดสุดท้าย
โอเคเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวเราช่วยกันดีกว่าไหมเราช่วยกันดีกว่าไหมน้องรักจ๋าเดี๋ยวพี่เจาะไอ้บอลให้แล้วเราก็ยิงไงแต่ตอนนี้ลืมดูบอกโอ้โห เอ้าสวยแล้วไอ้บอลไม่มีน้องก็ไม่มีโอ้ยเอาไงดีวะกูเอาไงดีวะเนี่ยเอาแล้วไอ้บอลไม่มีอ่ะ เสียวตรงไอ้บอยมีมานี่มานี่เดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่ายิงแล้วยิงแล้วสแครสโคปเป็นไงเล่า